ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะใช้แอปที่ชื่อว่า Picsart มาใช้ในการตกแต่งแก้ไขซ่อมแซม แล้วก็ปรับปรุงภาพถ่ายให้ดีขึ้นนะครับ โดยที่รูปที่เราจะทำการแก้ไขนะครับ ต้นฉบับก็คือรูปนี้ นะครับ แล้วเราก็จะ ตกแต่งให้เป็นแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาลองทำดูนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดรูปที่เตรียมไว้ให้นะฮะก็ไปโหลดซะก่อนนะครับ พอโหลดแล้วทีนี้เราก็จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ด้วยการแตะที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ไปเปิดรูปที่ต้องการจะแก้ไขก็คือรูปนี้นะครับ อย่างรูปนี้ที่เราได้มาเนี่ยก็จะ มาแบบเอียงๆนะครับ ก็คือมีตัวรูปในเอียงอยู่บนพื้นหลังสีดำนะฮะซึ่งเราต้องการจะ crop เฉพาะตัวรูป ที่เป็นเนื้อภาพจริงๆนะครับ อันดับแรกก็คือ เดี๋ยวเราจะทำการ crop ภาพนี้ซะก่อนนะครับ วิธี crop ก็คือแตะที่ปุ่มเครื่องมือนะครับ ไปที่ตัดรูป นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะใช้ 2 นิ้ว นะครับ ในการ ย่อขยายนะครับ รูปให้ตรงกับที่เราต้องการได้นะครับ แล้วก็การหมุนรูปเนี่ยจะมีแถบให้ด้านล่างนะครับ แถบด้านล่าง เราเลื่อนซ้ายขวา จะเป็นการหมุนที่ละเอียดกว่านะฮะ ถ้าเทียบกับการใช้ 2 นิ้ว เลื่อนซ้ายขวาเพื่อที่จะปรับองศาของรูปนะครับ มีตัวเลขบอกตรงนี้ องศา จากนั้นเราก็ปรับตรง กรอบให้พอดีกับ รูปที่เราต้องการ แนะนำว่าถ้าไม่แน่ใจว่ามันพอดีไหมเนี่ยให้เราปรับเกินเข้ามาด้านในได้นิดหน่อยนะครับ นิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เห็นขอบสีดำของภาพ นะครับ เมื่อปรับขนาดได้องศาได้แล้วทีนี้ก็แตะที่เครื่องหมายถูกนะครับ อันนี้ก็จะได้การครอปภาพแล้ว ทีนี้ในส่วนต่อไปนะฮะเราก็จะ ทำการ ปรับสีของภาพนะฮะ จะเห็นว่าภาพที่เราได้มาเนี่ยตอนนี้สีมันค่อนข้างอาจจะเป็นแบบซีดๆนะครับเราจะปรับความเข้มของสีให้มากขึ้นนะครับ ในตัวแอปเนี่ยเขาจะมีเครื่องมือให้ปรับสีอยู่ หลายตัวพอสมควรนะฮะก็อย่างเช่นเส้นโค้งนะฮะ หรือว่า curve ตัวนี้จะใช้ปรับ น้ำหนักของภาพ จริงๆ ตัวนี้ถ้าจะพูดให้ละเอียดเนี่ยก็จะมีการปรับอีกเยอะเลยนะฮะเราสามารถปรับ curve เนี่ยมันเป็นเส้นที่ปกติแล้วโดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะต้องเอียงลักษณะทะแยงมุมแบบภาพที่เห็นอย่างเงี้ยนะฮะแต่เราสามารถที่จะปรับให้มันผิดธรรมชาติก็ได้นะฮะเช่น ปรับให้น้ำหนักมันเพี้ยนไปมาอย่างนี้ก็ได้นะฮะหรือจะปรับเป็นแบบภาพ negative นะฮะ ก็คือ ภาพที่เป็นสีตรงข้ามกับความเป็นจริงนะครับ ปรับอะไรได้เยอะเลยนะครับ หรือจะเลือกปรับแบบทีละสีก็ได้ นะที่ปรับแม่สีทีละสีก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะอันนี้ก็คือ Curve ลองกดเล่นดูนะฮะ ทีนี้ถ้าเราไม่ชอบ จุดตรงไหนเราสามารถที่จะกด รูปถังขยะลบจุดที่เราตั้งค่าไว้ได้นะครับ สีแดงตัวนี้เราไม่เอานะนี่ก็จะกลับมาเป็น ภาพเดิมนะครับลองปรับเล่นๆดูครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่ต้องการที่จะ ปรับสีเป็นแบบนี้ก็กดกากบาทออกไป ทีนี้ที่เราจะใช้จริงๆในวันนี้นะครับจะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือหัวข้อสีนะครับ พอแตะเข้าไปในหัวข้อนี้เนี่ยจะมี หลายเครื่องมือย่อยๆอีกหลายตัวให้เลือกนะครับอย่างเช่นความสว่างลองปรับดูนะฮะลองปรับดู ปรับเสร็จแล้วแนะนำว่าให้กลับไปเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับหรือจะกด undo ก็ได้แตะที่ปุ่ม undo ข้างบนนี้ นะครับ ลองเลือก ความขัดแย้งนะครับอันนี้จะหรือว่า contrast นะครับลองปรับตอนแรกเนี่ยที่เราทดลองทำเนี่ยให้ปรับแล้วก็เปลี่ยนกลับเป็นศูนย์ให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ลองปรับตัวต่อไปนะครับ ความชัดเจนอันนี้มันคือเหมือนกับปรับขอบของน้ำหนักให้ชัดขึ้นนะครับแต่พอดีรูปเรามันได้ที่ได้มามันค่อนข้างเล็กมันก็เลยมองไม่เห็น ไอเอฟเฟกตรงนั้นเท่าไหร่นะครับ แก้กลับหรือว่ากด undo ให้มันเป็น กลับไปที่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับลากกลับไปที่ศูนย์ก็ได้นะครับ ความอิ่มตัวของสีอันนี้จะเป็น อิ่มตัวก็คือหมายถึงว่าสีมันก็จะสดขึ้นถ้าเราลากไปทางตรงกันข้ามภาพก็จะกลายเป็นขาวดำแบบนี้นะครับ เราก็กด undo กลับไป หรือปรับให้เป็นศูนย์เหมือนเดิมไปทดลองตัวต่อไปครับสีสันอันนี้มันจะเปลี่ยนโทนสีไปตามวงจรสีเรื่อยๆนะฮะถ้าเราลองลากดูภาษาอังกฤษคือ hue นะฮะตัวนี้แล้วก็ไฮไลท์ อันนี้ไฮไลท์มันจะเป็นการปรับน้ำหนักในโซนของโซนสว่างของภาพนะครับให้สว่างขึ้นหรือเข้มนะครับ นะ ลองปรับเล่นแล้วก็ undo กลับไปที่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ อีกอันนึงคือเงา ก็คล้ายๆกับไฮไลท์แต่ว่าตรงกันข้ามก็คือปรับน้ำหนักในส่วนของที่เป็นส่วนเข้ม นะหรือว่าส่วนเงา ให้สว่างหรือเข้มแก้กลับเป็นศูนย์ อุณหภูมิอันนี้ก็จะเป็นการปรับ โทนสีของภาพนะครับให้ร้อนหรือว่าเย็นนะครับแก้กลับเป็นศูนย์ทีนี้อย่างภาพนี้เนี่ยเราต้องการอาจจะปรับให้มีความเข้มขึ้นเล็กน้อยจะเห็นว่าน้ำหนักภาพเนี่ยมันค่อนข้างซีดเกินไปเราอาจจะเลือกเครื่องมือที่ชื่อว่าขัดแย้งนะครับเพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ผมอยากจะปรับ ส่วนของไฮไลท์ให้สว่างขึ้นอีกนิดนะครับ พอละ นะครับแล้วก็ อยากจะเปลี่ยนอุณหภูมินะครับภาพนี้มันจะเห็นว่ามันอมสี แดงๆมากไปนะฮะก็ปรับให้มันเย็นลงนิดนึงนะครับ ถ้าใครที่จะลองทำตามผมก็ ปรับ ความขัดแย้งนะฮะที่ค่า 66 นะครับ ทำตามนี้นะฮะความขัดแย้งที่ค่า 66ไฮไลท์ไปที่ 17 แล้วก็อุณหภูมิไปที่ -10 ประมาณนี้นะครับ ตัวเลขก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยตามความพอใจนะฮะ เอาละพอปรับ น้ำหนักปรับสีได้ตามที่ต้องการแล้วเราก็แตะที่เครื่องหมายถูก อันนี้ก็เป็นการ จบการปรับสีนะครับ ครับทีนี้ในส่วนต่อมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีหรือว่าแทนที่สีผ้าที่เป็นสีออกส้มๆแดงๆผืนนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนให้เป็นลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นดูนะครับ ก็ทำคล้ายๆกับเมื่อกี้ครับไปแตะที่เครื่องมือไปที่หัวข้อสี ทีนี้ซูมเข้าไปตรงนี้ เราจะใช้ สีสันนะครับ สีสันนี้จะเป็นการเปลี่ยนโทนสีลักษณะนี้แต่นี้จะเห็นว่าพอเราเปลี่ยนแบบนี้เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนสีทั้งภาพไปพร้อมๆกันนะครับนี่เราจะทำยังไงให้เลือกเฉพาะส่วนที่เราต้องการก็แตะที่รูปยางลบ ข้างบนนี้นะครับพอแตะที่รูปยางลบเนี่ยเขาจะให้เรา เพิ่มหรือว่าเลือกส่วนที่เราต้องการจะใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ อันดับแรกแล้วก็ตัวนี้เราจะปรับขนาดของ brush ได้นะครับปรับความเข้มของ brush อันนี้ผมแนะนำว่าเป็น100ไปก่อนนะปรับขนาดก็เลือกที่ไซส์ที่พอเหมาะนะครับปรับความ แข็งความนุ่มของขอบพู่กันนะครับ อยู่ที่กลางๆแล้วกันนะครับขนาดก็ตามความถนัด เราบอกจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย ทุกอย่างถูกเปลี่ยนสีในภาพเนี่ยทุกอย่างถูกเปลี่ยนสียกเว้นตรงที่เรา เอายางลบไปลบออก ทำไมเราทำอย่างนั้นทีนี้เดี๋ยวทำให้เสร็จก่อนพอเราอยากจะให้ ทุกอย่างมันตรงข้ามแล้วก็แตะที่คำว่ากลับหัวแตะที่ปุ่มที่ชื่อว่ากลับหัว นะครับหรือว่า ก็จะกลายเป็นว่า ส่วนที่เราลบ หรือไม่เลือกเนี่ยกลายเป็นส่วนที่เลือกนะแล้วก็ส่วนที่เรา ส่วนอื่นก็จะกลายเป็นไม่ถูกเลือกแทนนะครับ ปุ่มกลับหัวนี้ก็คือเหมือนการกลับค่าการเลือกครับ ทีนี้เรายังอยากถ้ายังอยากจะตกแต่งอีก ก็สลับระหว่างพู่กันกับยางลบได้นะฮะพู่กันตอนนี้มันจะกลายว่าถ้าเราใช้พู่กันเนี่ยก็คือการเพิ่มพื้นที่ที่ต้องการจะปรับสีแล้วสมมติ ลากเกินไปนิดหนึ่งอย่างนี้ นะก็ไปเอายางลบมาลบออกเห็นไหมฮะส่วนที่เราลบออกก็คือ ก็จะไม่ถูกปรับสีส่วนที่เราใช้พู่กันเขียนก็จะถูกปรับสีนะครับเมื่อ พอใจแล้วเราก็ กดแตะที่เครื่องหมายถูกนะครับ เรียบร้อย พอเราทำไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าสีเขียวของผ้าที่ได้มาเนี่ยมันค่อนข้างโดดนะมันคือสีมันสดเกินไป เราก็ไป ปรับ ความอิ่มตัวนะครับลด ให้หมดลง นะ อาจจะปรับ น้ำหนัก ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ปรับ น้ำหนักให้มัน คอนทราสต์ขึ้นอีกนิดนึงหรือว่าลดความสว่างลงนิดนึงนะครับเพื่อให้มันกลมกลืนกับส่วนอื่นของภาพ นะครับ แล้วก็แตะที่เครื่องหมายถูกเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามที่ต้องการแล้วนะครับ ก็แตะที่เครื่องหมายถูก ครับ อันนี้ก็ ผ้าสี ส้มๆเมื่อกี้นี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว นะครับ ตามที่เราปรับ ทีนี้ส่วนต่อไปเราจะปรับความ สดของ ผ้าที่เป็น สี ขาวแดงผืนนี้นะฮะปรับให้สีมันสดขึ้นนะครับ ไปแตะที่เครื่องมืออีกแล้วนะครับ เลือกหัวข้อสีนะครับ วันนี้เราก็จะเน้นเรื่องนี้แหละเรื่องการปรับสีการปรับน้ำหนักของภาพอย่างเงี้ยนะฮะ ไปที่หัวข้อสีอิ่มตัวนะครับ เราเพิ่มให้สดดู ทีนี้ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้นะก็คือถ้าเราเพิ่ม ความสดของสีเนี่ยสีมันก็จะ อิ่มตัวหรือว่าสีมันจะสดขึ้นทั้งภาพเราก็ทำคล้ายๆมันคือไปแตะที่ยางลบ ทีนี้เรากดที่ตัวเลือก ปุ่มที่ชื่อว่ากลับหัวเลยฮะ แตะเลย นะครับพอแตะเสร็จเนี่ยจะเห็นว่า จะไม่มีส่วนไหนถูกปรับสีเลยเพราะว่าเรายังไม่ได้ระบายสีใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนเครื่องมือเป็นตัวพู่กันตัวนี้นะครับปรับขนาดตามต้องการครับ เอาไประบายในส่วนที่เราต้องการจะเพิ่มความสด ของสีส่วนที่เราต้องการจะปรับนะครับมันก็จะปรับเหมือนเป็นการปรับเฉพาะส่วนที่เราเลือกที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ อันนี้ภาพ สีมันก็จะสดขึ้นเฉพาะในส่วนที่เราระบายสี แตะที่เครื่องหมายถูกครับ อันนี้ก็เสร็จ ไปอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ แล้วเราก็แตะเครื่องหมายถูกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อออกจากการปรับสีนะครับ ในขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยอาจจะกดปุ่ม บันทึกแบบนี้นะครับเพื่อบันทึกภาพ ในขั้นตอนนั้นที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยไว้ในแกลเลอรี่ของเราเก็บไปเป็นระยะระยะก็ได้นะครับ อันต่อไปคือเราอยากจะ ลบ เรือลำที่อยู่ กลางแม่น้ำอันนี้นะครับ ลบออกนะครับจริงๆแล้วการลบออกเนี่ยมันก็คือการเราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าโคลนนะฮะ มันก็คือการเครื่องมือโคลนเนี่ยคือเหมือนกับเป็นการคัดลอกเอาภาพจากที่หนึ่งไปวางอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะลองทำให้ดูอย่างเช่นถ้าดูที่แถบด้านล่างเนี่ยจะมีปุ่ม4ปุ่มนะครับปุ่มแรกก็คือที่อยู่ซ้ายสุดนี้เป็นการเลือกต้นทางก่อนเลือกรูปที่เราจะคัดลอกพอแตะไปที่ภาพ1ครั้งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปที่เครื่องมือรูปพู่กันนะครับนั่นก็คือ พร้อมที่จะเอาไปใช้งานละพอเราวาดลงไปอันนี้มันก็จะไปโคลนสิ่งที่เราไปแตะครั้งแรกนะครับอันนี้ทำให้ดูตัวอย่างเฉยๆนะฮะก็กดย้อนกลับ ทีนี้ แต่จริงๆแล้วเราต้องการที่จะโคลน ผิวของ น้ำในส่วนที่เป็นผิวน้ำไปทับรูปเรือนั่นเองนะฮะก็แตะที่เครื่องมือตัวแรกก่อนนะครับ แล้วก็ แตะที่รูปที่เราต้องการจะโคลนหนึ่งครั้ง จากนั้นเราก็นำเครื่องมือไประบาย ตอนนี้ต้องระมัดระวังนะฮะ อย่าให้ไอ ตัวที่เป็นตัวคัดลอกเนี่ยไปโดน สิ่งที่เราไม่ต้องการ อย่างเช่นเสาไม้ไอ้ที่อยู่ เกะกะเกะกะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่รูปเรือตรงนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการดูว่าก่อนทำหลังทำต่างกันยังไงแตะปุ่มนี้ได้นะครับ พอใจแล้วเราก็แตะที่เครื่องหมายถูกเรียบร้อยนะครับ บันทึกภาพไว้เป็นระยะครับ ทีนี้ ส่วนต่อไปเราจะแทนที่ท้องฟ้าสีขาวๆนี้ด้วยท้องฟ้าที่มีสีสันมากขึ้นนะครับ ต้องการ ปรับปรุงให้ภาพถ่ายเหมือนกับการเมคให้ภาพถ่ายมันดู น่าสนใจขึ้นนะครับเราก็จะไปที่ปุ่มที่ชื่อว่าเพิ่มภาพถ่ายนะฮะ แล้วก็ไปเลือกรูปที่เราโหลดไว้แล้วนะฮะนี่รูปท้องฟ้าที่เราได้โหลดเอาไว้นะครับ <coughs> เพิ่มเข้าไป พอได้มาปุ๊บอันดับแรกก็ปรับขนาดก่อนให้ พอดีกับ อาจจะใช้ 2 นิ้วก็ได้นะฮะ2นิ้ว หรือว่าจะปรับตามปุ่มที่แอปก็ให้มาก็ได้นะครับ ปรับให้พอดีกับพื้นที่ที่เราต้องการจะแทนที่ท้องฟ้า ผมจะบีบเข้าไปนิดนึงนะฮะให้มันเหมือนกับท้องฟ้านี่มันมี perspective นะครับก็ ดูมีระยะออกไปอีกนะครับ เสร็จแล้วนะฮะอันนี้อย่าเพิ่งกดเครื่องหมายถูกยังไม่เสร็จขั้นตอนนะครับ เราจะปรับความทึบนะฮะหรือ opacity ลดลง นะครับ ลดลงเปลี่ยนการทับซ้อนนะฮะก็ได้โดยการแตะที่ปุ่มชื่อ blend นะครับ blend อันนี้แบบปกตินะครับ ก็จะมีหลายแบบนะ screen จำนวนเท่าหรือว่า multiply อะไรพวกนี้นะเข้มขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ลองเลือกแบบที่เราชอบดูนะครับผมจะเลือกแบบเข้มขึ้นนะครับ ทีนี้ จะเห็นว่าพอมันทับไปเนี่ย รูปที่เราทับไปมันเป็นสี่เหลี่ยม เราต้องการที่จะ เลือกไว้เฉพาะบางส่วนก็ไปแตะที่รูปยางลบเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ปรับขนาดยางลบ อันนี้อาจจะต้องเล็กหน่อยเพราะว่าเราต้องการที่จะแต่งแบบละเอียดเลยนะฮะก็อันนี้ก็คือจะลบ ท้องฟ้าที่มันทับอยู่บนวัตถุพวกนี้ออก ค่อยๆลบค่อยๆเพิ่มนะครับก็ยังลบสลับกับพู่กันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะส่วนไหนที่ท้องฟ้ามันไปทับรูปตึกรูปเสาไม้ข้างหลังก็ลบออก ตรงข้างล่างผมจะยังไม่ลบละเอียดมากเดี๋ยวจะใช้วิธีเอาพู่กันใหญ่ๆมาลบเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะเน้นเก็บรายละเอียดตรงตามเสาพวกนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนตรงนี้ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ อย่างที่บอกว่าตรงด้านล่างเนี่ยนะครับ ตรงด้านล่างผมจะเปลี่ยนพู่กันให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ ปรับเป็นพู่กันแบบนุ่มๆนะครับ แล้วก็ ผมจะลบ นี่ออก ให้เหมือนกับ เป็นการ เบลนให้ท้องฟ้าที่อยู่ไกลๆมันสีมันจางลงนะครับ นี่นะครับ ก็ปรับแต่งจนได้ตามที่ต้องการ แล้วก็เราก็กดเครื่องหมายถูก แตะที่เครื่องหมายถูก นะครับ ทีนี้ถ้า แตะเครื่องหมายถูกอีกครั้งก็คือการจบการปรับตั้งค่าแล้ว ให้ผมอยากจะลด ค่าความทึบลงอีกนิดนึงนะครับ ก็ยังปรับได้อยู่ แต่พอแตะเครื่องหมายถูกตัวนี้ไปแล้วก็คือจบแล้ว แปลว่าจะปรับอะไรอีกไม่ได้แล้วนะฮะ อาจจะอยากปรับเพิ่มความคมชัดของภาพขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ไปที่สีหัวข้อสีแล้วนะฮะ ไปเลือกความชัดเจน ปรับขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะมากผมเอาสักประมาณ 30 กว่าๆแค่นี้แล้วกันนะครับ แตะเครื่องหมายถูก นะ ภาพมันก็จะดู มี สีสันที่ ดูอิ่มขึ้น เทคนิคพวกนี้ก็อาจจะใช้ในการซ่อมแซมภาพถ่ายเก่าๆที่มีตำหนิอะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะ หรือว่าภาพที่สีมันเพี้ยนแล้ว สีซีดแล้ว หรือภาพที่เราถ่ายมาแล้วสีมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กด บันทึก ในส่วนต่อไป เราจะ ใส่ตัวหนังสือนะครับ หรือใส่ข้อความนะ ก็ เลื่อนไปที่ปุ่มข้อความนะครับ ด้านล่างนี้ แตะที่ข้อความก็จะมีแถบขึ้นมาให้เราพิมพ์ ทีนี้ถ้าใครที่จะใช้ภาษาไทยเนี่ย พิมพ์ภาษาไทยเดี๋ยวผมจะลอง พิมพ์ให้ดูนะฮะ ถ้าเราเลือกเป็นภาษาไทยเนี่ย ฟอนต์ข้างล่างเนี่ย มันก็คือไม่เปลี่ยนฟอนต์เลยละภาษาไทยถ้า default ของตัวแอปเนี่ย มันก็จะมีมาแค่ฟอนต์เดียว เพียงแต่ว่าพอเราเปลี่ยนไปฟอนต์ที่มันหนา มันก็ตัวหนาขึ้นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าต้องการเลือกฟอนต์ที่แบบที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ เราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษนะครับ เราแตะที่ ถ้าต้องการจะแก้ไขตัวอักษรเราก็แตะ2ครั้ง นะครับ เหมือนคล้ายๆ double click ที่ตัวอักษร แล้วก็ลบ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ข้อความใหม่ ปรับขยายหรือย่อตัวหนังสือนะครับลากที่ปุ่มนี้ก็ได้หรือจะใช้ 2 นิ้วก็ได้นะ เวลาจะหมุนก็ใช้ 2 นิ้วได้เหมือนกันหรือจะปรับที่ปุ่ม สำหรับหมุนที่เขาให้มาตรงนี้ก็ได้เปลี่ยนฟอนต์นะจากตัวเลือกด้านล่างตัวนี้นะครับ ถ้ามีมงกุฎนี้แสดงว่าเสียตังค์นะครับไม่ต้องไปเลือกนะครับบทนี้เราจะเน้นของฟรีอย่างเดียวนะครับเปลี่ยนสีตัวหนังสือนะครับเปลี่ยนสีตัวอักษร ก็ไปแตะที่ตรงนี้เขาจะมีสีสำเร็จให้เลือกนะครับแต่ว่าถ้าเราจะเลือกผสมสีเองก็เลือกจากวงล้อสีตรงนี้ก็ได้นะครับ กดเข้าไปตัวไหนที่มีมงกุฎอย่าไปเลือกครับอันนี้ขอบ เปลี่ยนสีขอบตัวหนังสือเพิ่มความหนาได้ครับ เปลี่ยนสีของว่าสีออกน้ำตาลน้ำตาล นะครับ เพิ่มหรือลดความทึบแสงได้นะครับอันนี้เราเพิ่มสุดไว้ดีกว่านะครับเปลี่ยนค่า blend ได้เหมือนกัน blend ก็คือการทับซ้อนกับสีข้างหลังเลือกเป็นแบบปกติดีกว่าแต่ผมอยากใส่เงานิดหน่อยนะครับก็แตะไปที่ปุ่มเงานะครับตัวนี้จะเพิ่มหรือลดความ ชัดของเงานะครับอันนี้เพิ่มลดความทึบ ของเงานะครับทำตัวโค้งก็ได้นะครับถ้าอยากทำลองเล่นดูนี่นะฮะ ไม่เอาดีกว่า <laughs> นะครับเป็นศูนย์เหมือนเดิมเป็นตรงกลางครับ คือ ค่ากลางจะอยู่ที่50พอใจแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับเดี๋ยวหาตำแหน่งสวยๆถูก นะครับ ข้อความข้างบนนี้เราจะพิมพ์ อะไรก็ได้อย่างผมอันนี้มันเป็นอิตาลีนะผมก็พิมพ์อิตาลีแต่ใครจะพิมพ์หัวตะเข้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะแล้วแต่ความพอใจครับ ทีนี้ข้างล่างเนี่ยให้ พิมพ์ชื่อของตัวเองลงไปที่ด้านล่างของภาพนะครับ ถ้าข้อความมันกล่องข้อความมันสั้นเนี่ยตัวหนังสือมันก็จะซ้อนกันหลายบรรทัดอย่างนี้นะฮะเราสามารถเพิ่มความกว้างหรือแคบของกล่องข้อความได้ด้วยการลากที่แถบตรงด้านขวาสุดของกรอบข้อความนะครับ ถ้าเกิดใครที่พิมพ์แล้วตัวมันขึ้นเป็นซ้อนหลายๆบรรทัดอย่างนี้ต้องการให้มันเป็นบรรทัดเดียวก็ลากนะครับเพิ่มหรือลดขนาดด้วยการลากปุ่มทะแยงมุมนะครับ หมุนได้ด้วยการลากตรงนี้นะครับ แต่ถ้าต้องการลบทิ้งก็กดกากบาทไป เดี๋ยวผมเปลี่ยนฟอนต์อันนี้ก็เป็นการ พิมพ์ข้อความหรือว่าใส่ข้อความตัวอักษรนะครับ แตะที่เครื่องหมายถูกเพื่อจบการพิมพ์นะครับอ้าวพอดีผมดันไปเลือกฟอนต์ที่มีมงกุฎนะครับมันต้องเปลี่ยนแตะที่เครื่องหมายถูกโอเคทีนี้เมื่อได้ภาพที่ต้องการแล้วเราก็แตะออกไปแบบนี้นะครับเขาถามว่าต้องการบันทึกโปรเจกต์ไหมก็บันทึก ครับ เรียบร้อยครับ